สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายนะครับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับช่องวิถีบ้านเฮา Official เช่นเคยนะครับอาทิสั้นนะพี่น้องบ่ได้ใส่ขาตั้งกล้องนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกันนะครับกับเช้านะครับคลิปแรกนะครับกับเช้าวันอาทิตย์เนาะนะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับเราก็ได้เห็นความน่ารักความประทับใจนะครับจากพ่อพ่อแม่แม่อย่างล้นหลามนะครับไปหาลูกสาวเยอะมากๆนะครับสำหรับเมื่อคืนไปให้กำลังใจนะครับไปเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับที่ได้ทำการแสดงอยู่นะครับใต้สะพานนะครับแขวนนะครับใต้สะพานแขวนนะครับพระรามเก้าสาธุประดิษฐ์นะครับพี่น้องโอ้ยล้นอายะนะครับล้นอายะอารีนะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับประสบความสำเร็จมากๆสำหรับผู้จัดนะครับแล้วก็นะครับ เอฟ ซี นะครับก็ล้นหลามนะครับไปให้กำลังใจนะครับไปสนับสนุนไปเบิ้งหมอรำนะครับในรอบสิบปีนะครับในรอบสิบกว่าปีเลยก็ว่าได้นะครับที่มีหมอรำตรงนั้นแล้วเมื่อคืนนี้นะครับมีหมอรำวงเดียวในเขตกทมนะครับงานลอยกระทงน้องพี่น้องเนาะสุดยอดอะไรนะครับมวลซึ้นไปหน้านะครับสนุกสนานมวนกันนะครับสำหรับน้องฮักแพงก็มีพ่อพ่อแม่แม่นะครับไปให้กำลังใจนะครับเยอะมากๆนะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับมาไล่ติบมือนะครับกะโอ้ได้เยอะมากๆนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เป็นแรงเชียร์แรงใจแรงสนับสนุนนะครับให้น้องฮักแพงนะครับเมื่อคืนกะสำหรับบอสโจนะครับเพิ่นกะไปอยู่นะครับไปขึ้นเวทีนะครับกับสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะเมื่อคืนไปให้กำลังใจไปขึ้นเวทีนำนะครับแล้วก็เฮียหน่อยนะครับกะได้ไปหน้างานคือกันเมื่อคืนนะครับกะไปให้กำลังใจไปอ่าให้โอวาทนะครับเนาะให้กำลังใจนั่นละนะครับพี่น้องไปพูดคุยนะครับกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับไปเป็นกำลังใจนะครับผู้บริหารนะครับสูงสุดทั้งสองท่านนะครับได้ไปเป็นกำลังใจให้นะครับบอสโจก็จะไปขึ้นเวทีด้วยเมื่อคืนโอ้ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับกระถารอถ่ายรูปนะครับเยอะแยะมากมายนะครับกับบอสโจนะครับหลังเตยล่าเสร็จก่อนสีทำการแสดงนะครับก็มีมากมายนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับเราก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้เช่นเคยนะครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับกับมื้อนี้ก็มีการแสดงต่อนะครับพี่น้องก็อย่าลืมไปให้กำลังใจเช่นเคยนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับ น้องเมื่อคืนก็ได้รับแรงเชียร์แรงใจอย่างล้นหลามนะครับ อย่างล้นหลามมากๆ ขอบคุณทุกๆท่านที่เดินทางไปให้กำลังใจ ขอบคุณพ่อพ่อแม่นะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่ไปชมด้านหน้าเวที ไปให้กำลังใจด้านหลังเวทีด้านหน้าเวทีทุกๆท่านนะครับสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องฮักแพงนะครับ ไปถ่ายรูปนำนะครับเมื่อคืนนะครับ ซึ่งนะครับเราก็ได้เห็นแล้วนะครับกับเรื่องราวต่างๆนะครับที่เข้ามานะครับ แต่ยังมีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่ยังรักนะครับและก็สนับสนุนนะครับด้วยดีนะครับตลอดนะทุกอย่างนะครับ ทุกท่านก็รู้ทุกท่านก็เห็นนะครับว่าคืออะไรนะครับว่าเป็นอย่างเขาก้าวข้ามก้าวข้ามนะครับ เรามีแต่กำลังใจ มีแต่แรงเชียร์แรงใจ มีแต่สนับสนุนนะครับ มีแต่ม่วนไปหน้านะครับ ทุกๆท่านเห็นแล้วก็ปลาบปลื้มใจ เห็นแล้วก็ดีใจนะครับ กับน้องฮักแพงจริงๆนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ก็ยังอยู่เคียงข้าง ยังคอยนะครับ ให้กำลังใจ ยังคอยสนับสนุน ยังคอยเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ คือเก่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทุกทุกอย่างนะครับ <coughs> นะ ทุกๆอย่างเรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าอะไรคืออะไรเนาะ น้องก็ได้ตั้งใจนะครับ ฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะครับ ได้รับงานอะไรมา ได้รับโจทย์อะไรมาน้องก็นะครับ ปฏิบัติ แล้วก็ฝึกตัวเองนะครับ เพื่อที่จะทำผลงานนะครับ ออกมาให้ดีที่สุดนะครับ พัฒนาตัวเองอยู่สู่มือนะครับ บอ่าอ่อนแอต่อสิ่งต่างๆนะครับ เข้มแข็ง แข็งแรงนะครับ อดทนอดกลั้นนะครับฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานะครับ ก็มีพ่อแม่นะครับ คอยเป็นกำลังใจ คอยส่งแรงเชียร์แรงใจ คอยให้กำลังใจนะครับ ทุกๆวันเนาะ ทุกๆท่านนะครับ พอเห็นแล้วนะครับ ภาพที่ออกมาเมื่อคืนนะครับ เอฟ ซี ที่เห็นอยู่ทั้งบ้านก็ดีใจกับภูมิใจนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ไม่ได้ไปพ่อพ่อแม่แม่นะครับ มีคนรักนะครับ มีคนสนับสนุนหนูนะครับ เยอะมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านแทนน้องด้วยเนาะ ในนามของช่องวิถีบ้านเฮา Official ซึ่งก็ได้ทำอ่าค่ะได้ทำเกี่ยวกับน้องเนาะ ได้พูดเรื่องราวเกี่ยวกับน้องได้สนับสนุนก็ดีใจนะครับ ที่เห็นภาพแบบนั้น แล้วก็เห็นพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ทุกๆท่านนะครับ ได้ไปให้กำลังใจกันเยอะมากนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็มีงานอีกนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปดูว่าอยู่ตรงไหนนะ ก็อยู่น่าจะอยู่โซนแถวกทมนะครับ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุดงานของใครหลายท่านนะครับ ก็ไปให้กำลังใจไปให้แรงเชียร์แรงใจ แรงสนับสนุนนะครับสำหรับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์สำหรับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะครับ เช่นเคยเนาะทุกๆท่านเนาะสำหรับวันนี้นะครับ เราได้เห็นกำลังใจละนะครับ ใจเราก็ฟูขึ้นมานะครับ ใจเราก็เพิ่มขึ้นมาเนาะหลายๆท่านพ่อพ่อแม่แม่ก็ไปหลังเวทีนะครับ ไปให้กำลังใจนะครับ ไปนั่งทานข้าวนะครับ อยู่หลังเวที อยู่เต็นท์ลูกสาวนะครับ ไปเห็นความน่ารักความสวยงามนะครับ ของน้องนะครับ แล้วก็ไปชมผลงานนะครับ ที่น้องได้แสดงนะครับ ติดมือนะครับถ่ายรูปโอ้พี่น้องเห็นแล้วก็ดีใจนำเห็นแล้วก็ปลื้มใจนำพอนำแม่นะครับนำน้องนะครับนะที่ได้สู้แล้วก็ได้อดทนฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้น้องก็ได้พัฒนาขึ้นมากๆนะครับ เป็นอะไรที่เห็นแล้วก็ภูมิใจดีใจนะครับ ที่เราได้เข้ามานะครับ ชื่นชอบเข้ามาสนับสนุนนะครับ เด็กคนนี้นะครับที่มีใจแกร่งใจแกร่งนะครับ แล้วก็มีความอดทน มีความขยันนะครับ แล้วก็มีการพัฒนานะครับที่ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ได้รับอะไรมาน้องก็ฝึกฝนพัฒนานะครับนำผลงานออกมานะครับ แสดงนะครับให้พวกเราเห็นเราดีใจเราชื่นชมนะครับพ่อพ่อแม่ทุกท่านขอบคุณมากๆ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามช่องวิถีบ้านนา Official ด้วย ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ของน้องฮักแพง ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนีพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าคลิปในนะครับ ขอบคุณเจลีขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม